โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมท่านนะครับ อยู่ผมบอยซิกนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทางฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีข่าวทางฝั่งของเปียโรอินกาปิเอนะครับเซนเตอร์แบ็กจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนหนาหูอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้าตัวเองก็โอเคกับการย้ายมาอาร์เซนอลแล้วนะครับมีการพูดคุยกับทางฝั่ง Mikel Arteta แล้วก็แอนเดรียแบร์ต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ say yes กับอาร์เซนอลแล้วนะในเรื่องของการพูดคุยกันส่วนตัวนะครับช่วงนี้ก็เดินหน้ารุกดีลหนักอยู่เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งยาคุบคิวิออเองเนี่ยนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีปอร์โต้นะครับติดต่อเข้ามานะครับว่าอยากจะได้ตัวมากๆเหมือนกันแล้วก็ปอร์โต้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความจริงจังกับยาคุบคิวิออพอสมควรเหมือนกันในตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคิวิออเองเนี่ยจะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นมาได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าการที่แบบอาร์เซนอลในยุคของแอนเดรียแบร์ต้าเนี่ยนะครับมองหาตัวเลือกที่แบบมีการผลัดเปลี่ยนถ่ายนักเตะในชุดปัจจุบันออกไปเพื่อแบบหาตัวที่แบบอัปเกรดเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของอาร์เซนอลในยุคของแอนเดรียแบร์ต้าเลยในตอนนี้นะเพราะว่าว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอินคาปิเอเนี่ยนะครับโปรไฟล์ค่อนข้างดีกว่าคิวิออจริงๆนะถึงแม้ว่าคิวิออจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าพอมันมีสัญญาณอะไรแบบนี้เข้ามาสู่ทีมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าคิวิออเนี่ยว่านำตรงตอนนี้เขาเป็นเซนเตอร์เบอร์สามของทีมนะฮะแล้วก็ผมจะรู้สึกว่าคิวิออเนี่ยถ้าอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าต่อให้เล่นไปอีกฤดูกาลหนึ่งสองฤดูกาลเขาก็ไม่น่าจะสามารถที่จะแย่งตำแหน่งกับกาเบรียล มากาเยสหรือว่าคาราฟิออรี่ในช่วงที่ไม่เจ็บได้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่าเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายก็ตามนะเพราะงั้นเนี่ยผมจะมองว่าการที่แบบทีมเราเสริมในเรื่องของแบบการอัปเกรดตัวผู้เล่นในตำแหน่งของเกมรับเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วปล่อยทางฝั่งคิวิอออกไปได้ทางฝั่งของอินกาปิเอเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะเพราะว่ามันบ่งบอกได้เลยว่าในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียล มากาเยส ซาลิบา มาตินโอเดกาดบูโยซาก้าหรือแม้แต่กาเบรียล มาร์ติเนลลี่สถานะในทีมมันไม่ได้ปลอดภัยแบบตอนยุคของเอดูกาสปาแล้วนะครับในตอนนี้การแข่งขันในทีมของอาร์เซนอลค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ผมชอบนะเพราะว่าผมดูอาร์เซนอลมาหลายๆปีเนี่ยตั้งแต่ยุคของเวนเกอร์เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเห็น move แบบนี้จากทางฝั่งของสโมสรหรือว่าบอร์ดบริหารเท่าไหร่นักนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ต้องบอกเลยว่าเราอ่ะอยู่กันแบบครอบครัวไม่ว่านักเตะจะบาดเจ็บไปนานแค่ไหนจะฟอร์มตกขนาดไหนนะครับถ้ายังใช้งานได้อยู่อาร์เซนอลก็ใช้งานตลอดไม่ได้มองที่จะหาตัวแทนเข้ามาไม่ว่าเขาจะเจ็บไปฤดูกาลนึงไม่ค่อยได้ลงเจ็บไปสองฤดูกาลไม่ค่อยได้ลงพอกลับมาปุ๊บมันมีที่ว่างในการลงอยู่เสมอนะครับคือการเปลี่ยนถ่ายของอาร์เซนอลน่ะในช่วงของยุคแอนเดรียแบร์ต้ามันทิศทางมันดูแบบเหมือนเราอยากจะกลับไปเป็นทีมท็อปในยุโรปแบบจริงจังได้แล้วอ่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายสิบปีเนี่ยมันลุ่มๆดอนๆนะสำหรับผมนะจะเป็นทีมท็อปในลีกก็ไม่เชิงจะเป็นทีมท็อปในยุโรปก็ไม่ใช่นะครับคือเรื่องของ squad ในทีมเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีการอัปเกรดแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยรู้สึกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายนักเตะเนี่ยบางคนผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนมันใช้ไปประมาณฤดูกาลหนึ่งสองฤดูกาลเนี่ยมันเริ่มเห็นทรงแล้วบางครั้งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายไปบ้างนะเพื่อที่จะให้ สถานะทางการเงินแล้วก็เรื่องของกฎ พี เอส อาร์ ของเราเนี่ยมันใช้ได้แบบคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะถ้าเกิดตัวไหนที่แบบมันดูแล้วมันเอ้ยราคาน่าจะดีเนี่ยขายออกไปแล้วไปเติมตัวที่มันเก่งกว่าเข้ามาเพื่อให้มันมีการแข่งขันในทีมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับอาร์เซนอลนะแล้วก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะแต่ปีนี้นะครับปีแรกของอันเดร แบต้าถือว่าเป็น move ที่ดีนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าได้กลิ่นความเจริญเล็กๆเหมือนกันในอนาคตนะครับเพราะว่าปีนี้เราเสริมตลาดได้ดีจริงๆแล้วก็เรื่องของการแข่งขันภายในทีมเนี่ยก็ดีมากขึ้นด้วยนะมันจะเป็นการมันจะได้เป็นการแบบเออเติมความสดใหม่ใน squad ของทีมเราด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเรื่องของตลาดนักเตะกันสักนิดนึงละกันเอออันนี้ผมเอามาจาก Data Sheet ของทางฝั่งของ The Athletic นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะครับในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเดินหน้าเพื่อคว้าตัวเปียโร อินคาปิเอจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการที่ได้ตัวออกมาเนี่ยอาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องปล่อยใครออกไปก่อนนะเพื่อช่วยให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งยาคุบคิวิออร์ในตอนนี้ก็จะเป็นเป้าหมายสำคัญของ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับที่ปอร์โต้เนี่ยเดินหนักมากๆเลยนะครับก็คิวิออร์เนี่ยน่าจะออกไปแล้วก็มีทางฝั่งของอินคาปิเอเนี่ยเป็นตัวแทนเข้ามารายชื่อนักเตะคนอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นซินเชนโกวิเอล่าลีดเนลสันนะครับสามคนนี้ก็น่าจะถูกปล่อยออกจากทีมเช่นกันนะครับซึ่งทางฝั่งของลีดเนลสันเองเนี่ยก็มีข่าวกับทางฝั่งของฟูลแลมหนักอยู่เหมือนกันวิเอล่าเองก็กำลังหาทีมที่กำลังจะย้ายอยู่ส่วนซินเชนโกเนี่ยผมยังรู้สึกว่าแอบยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันสูงในรายของอินคาปิเอเนี่ยตอนนี้ยังมีสัญญาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะครับสัญญาค่อนข้างยาวเหมือนกันแล้วก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรในตอนนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการที่จะเก็บเขาไว้กับทีมนะนะครับยกเว้นแต่ว่าจะมีสโมสรไหนนะครับที่จ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยอาร์เซนอลก็พยายามที่จะเจรจาเพื่อลดค่าตัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าทางฝั่งของอินคาปิเอเนี่ยเขาต้องการที่จะย้ายทีมแล้วก็มีการแจ้งกับสโมสรไปแล้วนะครับว่าต้องการที่จะย้ายนะครับหลังจากที่จบเกมเอ่อทางฝั่งของบูเดสลีกาเกมล่าสุดเนาะที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแพ้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับคาบ้านในเรื่องของการซื้อขายในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยยังมองหาผู้เล่นคนไหนอีกไหมนะครับทาง The Athletic เนี่ยเขาได้บอกว่าเนี่ยแหละก็คือกองหลังเนี่ยแหละอินคาปิเอนะเพราะว่าทางฝั่งของคิวิออร์เนี่ยเขาก็มีแนวโน้มว่าจะย้ายออกนะเพราะคิวิออร์เนี่ยจริงๆมันมีข่าวก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยเขาก็ happy กับการเล่นในอาร์เซนอลนะเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยโอเคนะแต่ว่าเขาเองก็อยากจะหาโอกาสในการเติบโตในการค้าแข้งเหมือนกันอยากจะเป็นตัวจริงว่างั้นเถอะเพราะงั้น ในส่วนเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่านักเตะเขาแบบเฮ้ยเริ่มโชว์ฟอร์มดีมีทีมหลายทีมเข้ามาสนใจเนี่ยการที่แบบหาตัวเลือกให้นักเตะเขาได้ออกไปแล้วเปิดทางให้คนใหม่เข้ามาก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะในตอนนี้แล้วก็ต้องรอดูกันว่าดีลของคิวิออร์กับปอร์โต้จะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับซึ่งทางฝั่งของปอร์โต้เองเนี่ยเขาต้องการที่จะจ่ายค่าตัวราวๆยี่สิบห้าล้านยูโรแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยากได้อยู่ที่ราวๆสามสิบล้านยูโรนะก็ต้องเดี๋ยวกันดูกันว่านะครับว่าจะสามารถที่จะตกลงกันได้หรือเปล่าแต่ก็คิดว่ามีแนวโน้มค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับว่าคิวิออร์อาจจะเป็นนักเตะที่ย้ายออกไปนะครับเพราะว่าทางฝั่งของ Hand of Arsenal เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าขอให้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า ในตอนนี้ยาคุบคิวิออร์เนี่ยกำลังคุยกับทางฝั่งของโปรตุเกสอยู่เหมือนกันนะเพื่อที่จะหาข้อตกลง เงื่อนไขในการย้ายทีมกับทางฝั่งของปอร์โต้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าอ่ะการพูดคุยเกี่ยวกับ add-on มันจะเป็นยังไงมันจะจบยังไงแล้วก็ในตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการพูดคุยแล้วนะครับแล้วก็มีการแบบเอ้ย best of luck ยาคุบคิวิออร์คือขอให้คิวิออร์โชคดีก็คิดว่าถ้า Hand of Arsenal ออกมาแบบนี้คิดว่าย้ายแน่ๆนะครับแล้วตัวที่จะเข้ามาแทนก็น่าจะเป็นฮินคาปิเอเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าทางฝั่งของโรมาโนเองเนี่ยเขาก็มีการโพสต์มาเหมือนกันนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับว่าเฮ้ย ทางฝั่งของอินคาปิเอเนี่ยนะครับตกลง say yes กับอาร์เซนอลแล้วนะครับในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวไม่มีปัญหาเลยนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ว่าสโมสรทั้งสองสโมสรเนี่ยจะพูดคุยกันได้ยังไงแล้วก็มีเรื่องราวอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทางฝั่งของคิวิออร์แล้วก็อินคาปิเอเนี่ยบางทีอาจจะจบด้วยการยืมตัวก็ได้นะครับเพราะว่าแอนเดรียแบร์ต้าเนี่ยพยายามจะทำให้มันแบบเฮ้ยเหมือนกับแบบว่าทางฝั่งของปอร์โต้เนี่ยยืมตัวไปก่อนก็ได้แล้วก็เพิ่มเงื่อนไขของการซื้อขาดเข้ามาซึ่งทางฝั่งของอินคาปิเอเองก็เช่นกันนะเพราะว่าเรื่องของการลงบัญชีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคุณเจมส์แมนิโคลัสเนี่ยเขาก็มีเพิ่มเติมมาเหมือนกันนะในเรื่องดีลของอินคาปิเอนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของกฎของ พี เอส อาร์ เนี่ยมันยังมีพื้นที่เหลือในการเซ็นนักเตะนะคือนอกจากอินคาปิเอเนี่ยจะเซ็นเพิ่มก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของกฎ เอฟ เอฟ พี หรือกฎของทางยูฟ่าเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยแอบตึงๆในตอนนี้เพราะงั้นเรื่องตลาดขาออกก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในตอนนี้นะครับหลักๆก็ตลาดซื้อขายก็จะเป็นประมาณนี้ก็คิดว่า ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเรียบร้อยก่อนวันศุกร์วันเสาร์นี้นะนะครับอย่างช้านะครับหรืออาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้เลยก็ได้ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะตอนนี้ก็ประมาณสักตีสองนะครับล่าสุดผมเช็คข่าวก็ยังไม่มีอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมในตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางฝั่งของอินคาปิเอกันคร่าวๆละกันนะครับว่าทำไมอาร์เตต้าถึงอยากได้เขาเข้ามาอยู่ในทีมแทนที่ยาคุบคิวิออร์นะครับก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมไปดูมานะคือผมเองเนี่ยไม่ได้ดูเลเวอร์คูเซ่นบ่อยหรอกนะครับก็มีไปดูตามคลิปตามอะไรอย่างเงี้ยทำช็อตไฮไลท์นู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะก็สังเกตวิธีการเล่นเขาดูว่าประมาณไหนนะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของอินคาปิเอเนี่ย เขาคล้ายๆ บางส่วนเนี่ยแอบคล้ายๆเบนไวท์ละกันนะแต่ว่ายืนเล่นทางฝั่งซ้ายประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกบอลอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับอินคาปิเอนะเพราะเรื่อง stat ของการออกบอลของทางฝั่งอินคาปิเอเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมหยิบมาให้ดูในเรื่องของเปอร์เซนต์ไทล์แล้วกันก็คือผลงานของเขาเทียบกับ เอ่อห้าลีกใหญ่ในยุโรปแล้วกันนะครับเทียบกับทางฝั่งของเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ฟูลแบ็กทั้งสองแบบเลยนะครับว่าผลงานเขาอยู่ประมาณไหนถ้าเทียบกับห้าลีกใหญ่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการจ่ายบอลค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเทียบกับฟูลแบ็กด้วยกันถือว่าดีนะครับเทียบกับเซนเตอร์แบ็กด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลค่อนข้างโอเคนะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับแบ็กนี่ถือว่าดีอยู่แล้วเพราะแบ็กมันเป็นตัวเล่นในเกมบุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าทางฝั่งอินคาปิเอเนี่ยเขาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการเติมเกมขึ้นไปเล่นด้านบนด้วยนะครับถ้าดูจาก heat map ปี ฤดูกาลที่ผ่านมานะก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเขามีส่วนร่วมกับการเล่นเกมบุกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแล้วก็เป็นตัวหลักให้กับเลเวอร์คูเซ่นมาหลายปีแล้วด้วย ในเรื่องของส่วนอื่นเนี่ยที่ผมรู้สึกให้ความสนใจมากๆเลยนะก็คือเรื่องของ progressive pass นะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีเนี่ยการจ่ายบอลขึ้นหน้าของเขาเนี่ยมากถึง สี่จุดแปด ครั้ง ซึ่งถือว่าสูงเหมือนกันนะครับในระดับ center back หรือแม้แต่ full back ก็ตามนะเพราะงั้นในเรื่องการจ่ายบอลขึ้นหน้าก็ถือว่าโอเค แล้วก็เท่าที่ได้ไปดูมาบ้างนะผมรู้สึกว่า คือจะอธิบายยังไงดีอะคืออย่างเบนไวท์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานในการเติมเกม overlap อะไรแบบนั้นใช่ไหมซึ่งอินคาปิเอเนี่ยก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะว่า physical เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเป็นนักเตะที่ความเร็วใช้ได้เลยนะ physical ดี character ดีแล้วก็เรื่องความอึดขยันเติมเกมแต่ว่าเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยผมนึกภาพให้ดูง่ายๆนะครับอย่างเบนไวท์อ่ะบางครั้งเวลาเพื่อนแบบเคาะไปเคาะมาจ่ายไปที่เบนไวท์เนี่ยบางครั้งเราสังเกตเบนไวท์ดูเวลาโดนบีบเวลาที่แบบเฮ้ยมีจังหวะบางอย่างแล้วแบบผมรู้สึกว่าบางครั้งเบนไวท์อะดูคิดเยอะนึกออกไหมเวลาได้บอลปุ๊บมองมองแล้วก็อ่ะโอเคกูแปะด้านข้างแล้วกันแต่ว่า movement ของ Hincapie เนี่ยเท่าที่ผมดูมานะครับรู้สึกว่ามันดูมีความแบบ สบายๆเวลามีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกหรือการขึ้นเกมจากข้างหลังอะมันดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าสำหรับผมนะผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออเรื่องของความแบบความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยจังหวะพลิกบอลจ่ายบอลซ้ายขวาอะไรพวกนี้ดูค่อนข้างดีนะครับก็คือเป็นผมใช้คำว่าเป็นเบนไวท์เวอร์ชันอัปเกรดละกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีดีกว่านั่นก็คือเวลาที่แบบจะเข้าบอลเวลาการเล่นเกมรับอะไรพวกเนี้ยเรารู้กันเลยว่าเราดูเบนไวท์มาหลายปีเนี่ยเบนไวท์จะมีปัญหาเวลาที่เจอผู้เล่นที่แบบเป็นผู้เล่นเกมรุกปีกที่แบบจี๊ดๆเลี้ยงจี้เลี้ยงเข้าใส่ แบบใช้ความเร็วในการแบบเจาะเข้าใส่เบนไวท์เบนไวท์เนี่ยจะชอบถอยจะรอดึงเชิงรอจังหวะที่ชัวร์จริงๆแล้วค่อยเข้าบอลแต่ว่าอินคาปิเอเนี่ยเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเขากล้าที่จะเข้าบอลแบบดุดันนะคือไม่ได้ปล่อยให้ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลี้ยงฝ่าเข้ามาง่ายๆไม่ได้ปล่อยให้เขากินแดนมาง่ายๆถ้าสบโอกาสสบจังหวะเนี่ยเขาจะมีการเข้า tackle ทันทีนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งเวลาเข้าปะทะนะ physical เขาค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบ มีความดุดันพอสมควรเหมือนกันนะครับสถิติในเรื่องของการ tackle เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ tackle หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมนะ intercept หนึ่ง ครั้งนะฮะแล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศก็ถือว่าดีด้วยนะครับสำหรับอินคาบิเอนะครับแล้วก็ส่วนร่วมเกมรุกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ progressive pass เยอะแล้วก็เรื่องของการรับบอลในพื้นที่แดนบนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นตัวที่สามารถช่วยในการเล่นเกมบุกได้แล้วก็เรื่องของการ cross บอลก็ถือว่ามีผลงานค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมให้ดูในเรื่องของการ passing แล้วกันเทียบกับทางฝั่งของยาคูบคิวิออร์แล้วก็ทางฝั่งของกาเบรียลมากาเยสนะครับเรื่องของประตูเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากเพราะเป็นกองหลังไม่ได้นับอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าอินกาบิเอเนี่ยในเรื่องของการ passing เนี่ยเปอร์เซ็นต์ความแม่นในการจ่ายเนี่ยไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ในเรื่องของการจ่าย key pass หรือว่าการจ่ายบอลไปในพื้นที่แดนสามการจ่ายบอลไปใน penalty area ดูดีกว่าคิวิออร์แล้วก็กาเบรียล มากาเยสถ้าเทียบกันนะนะครับผมคิดว่าอินคาปิเอเนี่ยในระบบสั่งหลังสามเนี่ยเขามีโอกาสในการเล่นส่วนร่วมมีส่วนร่วมในการเติมเกมบุกเยอะอยู่แล้วซึ่งมันมากกว่าทางฝั่งของกาเบรียล มากาเยสเนี่ยไม่ได้แปลกอะไรนะนะแต่ว่ามันก็บ่งบอกได้เลยว่าเฮ้ยเขาเป็นเซนเตอร์แบ็ก ที่สามารถที่จะเล่นเกมบุกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะโยกไปทางฝั่งซ้ายได้ด้วยเล่นแบบสไตล์แบบคาราฟิออรี่แต่อาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคาราฟิออรี่เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบมันสามารถที่จะแบบส่ายเลี้ยงลุยจ่ายบอลอะไรพวกเนี้ยได้แต่ว่าอินคาปิเอเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวที่เรื่องของการ cross บอลน่ะอาจจะดีกว่าคาราฟิออรี่นะเหลี่ยมในการ cross บอลด้านข้างนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง match กับทางฝั่งของเอเบริเช่เอเซ่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีลเนี่ยเป็นดีลที่ดีก็คือเราไม่รู้ว่าคาราฟิออรี่จะสามารถรักษาสภาพร่างกายให้เล่นได้แบบนี้ไปจนจบฤดูกาลได้หรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยมันตอบโจทย์มากกว่าคิวิออร์นะครับเพราะว่าคิวิออร์เองเนี่ยเซนเตอร์ผมว่าพอเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดที่ว่าจะไปเบียดกาเบรียล มากาเยสได้นึกออกไหมแต่ว่าทางฝั่งของอินคาปิเอเนี่ยเขาสามารถที่จะโยกไปเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กแบบคาราฟิออรี่แล้วเติมเกมบุกได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่ทำไมอาร์เซนอลถึงอยากได้ตัวมาทำไมถึงอยากขายคิวิอออกไปแล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาเพราะว่าความสามารถของเขาอ่ะมันครอบคลุมทั้งสองแบบมากกว่าคิวิออร์คิวิออร์เนี่ยอาจจะมีการจ่ายบอลแนวลึกการ cross บอลที่ดีก็จริงแต่ว่าว่ากันตามตรงเวลาเขาไปยืนแบ็กอ่ะเวลาเจอปีกตัวเล็กจี๊ดอ่ะเอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน นะครับเอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันยืนเซนเตอร์เนี่ยพอได้แต่ว่าเรื่องของ physical เขาอ่ะก็ไม่ได้ดีมากเวลาเจอผู้เล่นเกมรุกที่แบบมีความแข็งแกร่งเนี่ยคิวิออร์มีปัญหาประจำนะแต่ว่าอินคาปิเอเนี่ยเขาอาจจะมีความโฉงฉางบ้างนะเพราะว่าสไตล์เขาแบบมันเป็นตัวชนน่ะมันไม่ได้เป็นตัวเชิงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีหลุดตำแหน่งนู่นนี่บ้างบ้างแต่ว่าในเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็แบบความไวในการแบบกลับตัวหมุนตัวอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างดีกว่าคิวิออร์หรือว่าคาราฟิออรี่ในส่วนตัวของผมนะนอกจากนี้นะถึงแม้ว่าจะส่วนสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรแต่ว่าลูกกลางอากาศก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะเรื่องของการ tackle อะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับเรื่องของการ intercept ball tackle เอ่อการโหม่งลูกกลางอากาศนะครับเปอร์เซ็นต์ การแบบแย่งโหม่งกลางอากาศเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าคิวิออร์แล้วก็กาเบรียล มากาเยสนะนะครับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่ามันก็มีความสำคัญเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการ recovery หรือว่าการเก็บบอลจังหวะสองนะครับทำไปหนึ่งร้อยห้าครั้งในฤดูกาลที่แล้ว อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย คือต้องบอกว่าทุกทีมแหละในบอลยุคนี้ผมรู้สึกว่าการเก็บบอลจังหวะสองสมาธิในการอ่านเกมแบบความไวเวลาที่แบบเฮ้ยมีบอลกระชอกมาเวลาเขาแบบกระโดดโหม่งแย่งกันแล้วบอลตกมาในพื้นที่ว่างอะไรพวกเนี้ยความ alert ความแบบ สมาธิที่แบบจดจ่ออยู่กับบอลอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าคุณสมบัติแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่มันสำคัญนะครับไม่ใช่แบบตบบอลตกปุ๊บแล้วแบบไม่กล้าที่จะไปเก็บบอลกลัวหลุดตำแหน่ง ไม่ใช่นะครับคือแบบนั้นมันจะทำให้เราเสียการครอบครองบอลแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจก็คือเรื่องของการ recovery สำหรับไอ้ฮินคาปิเอ้นะเพราะงั้นก็อ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคอ่ะสำหรับอาร์เซนอลนะครับมาแล้วก็ผมรู้สึกว่า น่าสามารถที่จะแบบในอนาคตเผื่อพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสแย่งตำแหน่งกับคาราฟิออรี่หรือว่าทางฝั่งของกาเบรียลมากาเยสได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าเฮ้ยพอมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะดีแค่ไหนเพราะว่าตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาเป็นตัวหลักมาหลายฤดูกาลอยู่แล้วประสบการณ์ไม่ต้องสืบเลยนะประสบการณ์คว้าแชมป์มีอยู่แล้วการเล่นลีกใหญ่มีมากกว่าคิวิออร์และเป็นนักเตะที่ผมรู้สึกว่าโปรไฟล์ดีกว่าคิวิออร์นะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราได้มาจริงๆจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องขายคิวิออร์ให้ได้ก่อนด้วยนะครับก็เป็นการอัปเกรดสำหรับตำแหน่งขุมกำลังเชิงลึกแล้วกันสำหรับตัวนี้นะเป็นดีลที่น่าจะดีกว่าคิวิออร์อ่ะเออเอามาปั้นต่อได้ถ้าเกิดว่าปั้นต่อไม่ได้ก็อ่ะปีสองปีก็ขายทิ้งไปไม่ได้มีปัญหาอย่างไรนะครับเพราะว่าอายุค่อนข้างน้อยอายุยี่สิบสามปีเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้สำหรับอินคาปิเอนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าได้ยามาจริงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่ายังไงนะครับเรื่องสตง stat อะไรก็มันเป็นแค่แบบมันเป็นแค่ตัวบ่งบอกเฉยๆว่าตอนที่เขาอยู่กับบุนเดสลีกาเนี่ยเขาเล่นประมาณไหน feel ไหนอะไรแบบนี้นะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ว่าย้ายมาปรับตัวกับลีกใหม่ทีมใหม่เนี่ยจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บของทั้งฝั่งบูโยซาก้าแล้วก็มาตินโอเดกาดกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับบูโยซาก้าเองเนี่ยตอนนี้ทางฝั่งของซามี่ม็อกเบลจาก บี บี ซี เขาก็ confirm ไปแล้วนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะพลาดการลงสนามประมาณสี่สัปดาห์นะครับสำหรับทางฝั่งของบูโยซาก้านะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บในศึกที่พรีเมียร์ลีกนะที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลงเล่นไปยังไม่ทันถึงหกสิบนาทีเลยนะครับก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะครับแล้วก็น่าจะต้องรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งก็คือ hamstring นะก็ สามสี่ สัปดาห์อยู่แล้วถ้าโชคดีก็หายไวหน่อยแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนิดนึงเหมือนกันเราจะไม่มีซาก้าในเกมที่เจอลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะในขณะที่มาตินโอเดกาดนะครับตอนนี้นะครับโอเดกาดเนี่ยอาการจะเป็นอาการเจ็บไหล่นะครับตอนที่ออกจากสนามเนี่ยทางฝั่งของซามี่ม็อกเบลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีการใช้เครื่องช่วยพยุงแขนอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่รู้ว่าอาการจะหนักถึงขนาดที่ว่าลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในเกมเจอลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะอันนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตำแหน่งมิดฟิลด์อ่ะถ้าเกิดว่าไหล่แบบมันมีอาการบาดเจ็บอ่ะผมว่ามันจะเสียเปรียบในเรื่องของแรงปะทะแน่นอนเพราะแบบเวลาจะเข้าปะทะทีมันแหยงนะครับอาการบาดเจ็บมันค่อนข้างแหยงเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าหลังจากที่โอเดกาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมว่าบางครั้งเขาก็ดูแหยงนะเวลาเล่นอะไรเงี้ยคือแบบเล่นเหมือนกลัวเจ็บอะผมว่าน่าจะแบบมีความกังวลด้วยแหละเรื่องของการที่แบบจะไปบอลโลกในตอนช่วงที่แบบจบฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็อ่ะโอเดกาดก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าในโชคดีก็คือในตอนนี้ขุมกำลังอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วนะเว้ยถ้าเจอกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วเราต้องขาดทั้งซาก้าทั้งโอเดกาดนะผมจะรู้สึกค่อนข้างกังวลนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับตัวทดแทนมันมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวาเนลี่มิเกลมาริโนหรือแม้แต่เอเบเรชีเอเซ่เขาก็สามารถเล่นตำแหน่งโอเดกาดได้ในกรณีของซาก้าเนี่ยเรามีโนนี่มาดูเอเก้แล้วครับ ซึ่งเป็นนักเตะโปรไฟล์ที่แบบมันมีความใกล้กันเหมือนกันอาจจะขาดในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื่องของความจี๊ดจ๊าดอะไรพวกเนี้ยก็คิดว่ามาดูเอเก้นะครับสามารถทดแทนทางฝั่งของบูโยซาก้านะครับในการเล่นตรงนี้ได้นะก็เป็นโอกาสที่ได้พิสูจน์ฝีเท้าของผู้เล่นตัวใหม่ของอาร์เซนอลด้วยละกันนะครับว่าจะสามารถทดแทนการจากไปของโอเดการ์ดหรือว่าซาก้าได้ไหมนะถ้าเกิดโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆอ่ะ โอกาสยึดตัวจริงก็มีนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากในยุคของอันเดรีย แบร์ต้านะครับคือผมไม่อยากให้ทุกคนมันแบบมันอยู่ใน safe zone อ่ะโดยที่แบบเฮ้ยยังไงมึงก็ได้ลงอ่ะไอ้แบบนั้นน่ะไม่ดีแน่นอนมันจะไม่เกิดการแข่งขันกันแล้วก็นักเตะมันจะชิลเกินไปนะครับซึ่งการเซ็นผู้เล่นแบบเอเซ่เข้ามาเนี่ยก็ cover ทั้งตำแหน่งเบอร์สิบแล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็สามารถเล่นได้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับอย่างซาก้าเนี่ยนะครับเราบ่นกันมาหลายฤดูกาลเนี่ยตอนนี้มีแล้วมาดูเอเก้ไงนะครับได้โอกาสลงพอดีก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าดูจาก squad อาร์เซนอลในตอนนี้ถึงแม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บก็จริงแต่ว่าอาการมันไม่ได้หนักขนาดที่ต้องพักยาว สามสี่ เดือนอะไรขนาดนั้นอ่ะสำหรับข่าวอัปเดตของอาร์เซนอลในช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นแหละนะครับยังไม่ได้มีอะไรมากนักเรื่องขาออกก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับเพราะว่า คือต้องบอกว่าใน นักเตะที่แบบเซ็นมาในยุคของเอดูกาสปามันปล่อยออกยากจริงเพราะว่าบางคนมันแบบ คือมันอยู่แล้วแบบมันไม่ยอมขายอ่ะจนแบบนักเตะมันแบบมันไม่ได้ลงสนามอย่างเงี้ยอย่างลีดเนลสันอย่างเงี้ย เล่นแบบเป็นตัวโจ๊กเกอร์ฤดูกาลยี่สิบสอง ยี่สิบสามใช่ไหมเออได้ยิงประตงยิงประตูนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไปต่อสัญญาเขานะครับให้ค่าเหนื่อยเขาเพิ่มแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ตอนนี้นะครับจะปล่อยให้ทีมไหนก็ยากแม้แต่ฟูลแลมเนี่ยยังคุยกันนานเลยอะว่าแบบเฮ้ยค่าหน่งค่าเหนื่อยจะเป็นยังไงค่าตัวจะเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่แบต้าเนี่ยก็รับมาจากทางฝั่งของเอดูเหมือนกันนะซึ่งเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้นะครับแล้วผมเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นปีแรกแหละที่เราจะต้องเริ่มแก้แล้วแล้วก็ในอนาคตแผนงานในอนาคตก็ด้วยเหมือนกันนะครับนักเตะบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใช้นะครับก็ควรจะต้องปล่อยไปอย่างคาราฟิออรี่อย่างเงี้ยถ้าฤดูกาลนี้แม่งเจ็บออดๆแอดๆลงไม่สม่ำเสมออีกเนี่ยฤดูกาลตลาดเปิดเนี่ยจบฤดูกาลเนี่ยคุณก็ควรจะขายได้แล้วนะครับก็ควรจะขายแล้วก็หมุนเปลี่ยนหาตัวใหม่เข้ามาอะไรก็ว่ากันไปอันเนี้ยเป็นถือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วอาร์เซนอลเองก็มีข่าวกับแบ็คขวาตัวใหม่เหมือนกันนะนะครับแบ็คขวาตัวใหม่ชื่ออะไรนะอนาล มาร์ติเนสอะไรสักอย่างหนึ่งของกิโรนานะครับก็มีข่าวบางๆอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเบนไวท์เนี่ยแหละซึ่ง มามาแล้วก็หายหายอีกแล้วนะครับสภาพร่างกายคือแบบไม่ได้พร้อมแข่งขันในการแย่งตัวจริงเลยอ่ะเบนไวท์แม่งแบบหายเจ็บกลับมาแล้วแม่งก็แป๊บๆนึงเดี๋ยวมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะครับอันเนี้ยผมก็เลยคิดว่าอาร์เซนอลก็มองหาตำแหน่งแบ็คขวาไว้เพิ่มอยู่เหมือนกันนะก็เลยทำให้มันมีข่าวเพิ่มขึ้นมาในจุดนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับแต่ผมก็คิดว่าอาร์เซนอลในยุคของแอนเดรียแบต้าเนี่ย ดูน่าสนใจมากๆเลยในรอบหลายสิบปีเลยนะสำหรับผมนะก็น่าจะนำวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมได้เยอะเลยนะไม่ต้องอยู่กันแบบครอบครัวนะครับอยู่กันแบบครอบครัวได้แต่ว่ามันต้องมีการแข่งขันมีการหมุนเปลี่ยนถ่ายภายในทีมด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ